โอไฮโอโกไซมาสวันนี้เป็นวันแรกที่เราตื่นเช้ามาทำคลิปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำคลิปนี้เราก็ทำอาหารทำเบนโตะกินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีเวลาอีกสิบนาทีก่อนที่จะไปทำงานเราก็เลยมาบันทึกคลิปนี้ค่ะ
เขี่ยออกให้หน่อย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่ย่ากับ
เขี่ยออกให้หน่อย
พี่ชายแกนะคะ พากันไปตัดไม้ แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องตัดไม้ของแม่ย่าเอง คนแก่นะคะ สักแต่จะใช้อย่างเดียวไม่รู้จักบำรุงรักษา
แถววางแถวนี้แหละ
ไม่รู้ว่าวิธีซ่อมแซมยังไง อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่เรามาปรับโซ่ให้ แล้วคนแก่สองคนก็ไม่รู้เรื่องทั้งสองคน แล้วก็แบบเถียงกันนะคะ สามีนี่ตะโกนด่าใส่เลยค่ะ แบบมันอันตรายนะแม่ อันตรายนะ ก็รู้ทั้งรู้ดูโซ่มันยานขนาดนี้นะคะ ก็ยังจะเอามือไปจับ แล้วแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ถอดออก ในใจวันนั้นที่เราเห็นนะคะ เราคิดว่าถ้ามือแม่ไปโดนปุ่มทำงานแล้วจะทำยังไง มันจะตัดนิ้วแม่ขาดไหม ดูสิคะ ตัดอย่างเดียว เศษไม้ไปคาอยู่ที่ตัวน็อตเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวกันจริงๆเลยนะคะ แบบใช้อย่างเดียวเลย แทนที่เออมันยานแล้วนะ มาขอให้เราปรับให้เขาก็ไม่พูด ใช้จนกว่ามันใช้งานไม่ได้ แล้วก็มาบอกว่าโซ่ไม่หมุน โซ่ไม่หมุน มันจะหมุนยังไงล่ะคะ ยานขนาดนั้น และที่สำคัญแกใช้อย่างเดียวไม่เคยหยอดน้ำมันเลยนะคะ เราก็เลยจัดการเอามาแกะซ่อมแซมให้แก เราไม่เคยดู YouTube ดูอะไรเกี่ยวกับการซ่อมแซมนะคะ เครื่องตัดหญ้าก็เหมือนกัน เราก็แค่ดูแบบตามทรงว่าน็อตตัวไหนมันน่าจะแกะได้ แล้วเราก็แค่ลองทำดูแค่นั้นมันก็ทำได้แล้วนะคะ คนเราอย่าไปคิดว่าอะไรที่ตัวเองทำไม่ได้แล้วเราจะทำไม่ได้ มันต้องลองดูก่อน มันอาจจะอยู่ที่ความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ แบบว่าเออชอบอันนั้นอันนี้นะมันเสียแล้วก็ต้องรู้จักซ่อมแซม เราเป็นคนชอบสังเกตเราก็เลยรู้ว่าอันไหนควรทำยังไง แต่ถ้าซ่อมแซมหนักๆจนขั้นแบบที่ร้านเขาซ่อมเราก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ
見えないの。
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เราก็ทำได้อยู่ อันนี้เราก็แค่เอาโซ่เข้ากับเฟืองของมัน ดูน็อตเข้าให้ตรง แม่ย่าเพิ่งซื้อมาประมาณหนึ่งปีเองนะคะ ประมาณนี้แหละ ปีปีกว่าแล้วมั้ง แต่ดูสภาพเครื่องสิคะ โคตรเก่า ใช้อย่างเดียวจริงๆเลยค่ะ สมบุกสมบันกับมันจริงๆเครื่องนี้ ตัดต้นไม้ทุกอย่าง <laughs> เวลาแม่ย่าเห็นเราไปทำสวนแล้วแกไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ไม่อยากแบบนอนอยู่ในบ้านให้ลูกสะใภ้ว่าเป็นคนขี้เกียจ จริงๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่แกคงคิดว่าเออเห็นเราทำงานก็อยากทำงานอย่างนี้หรือเปล่า พอเห็นเราทำสวนแกก็จะเอาเครื่องนี้ออกมาตัดกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆแค่ข้างบ้านแก บางทีเราก็ไม่รู้ว่าแกทำไปเพื่ออะไร <laughs> เห็นไหมคะทุกคนทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว หลังจากที่เราต่อโซ่อะไรได้เสร็จแล้วเราก็มาทำการตั้งโซ่ ตั้งเพื่อให้มันตึง มันไม่มีอะไรที่ยากเลยนะคะ เห็นเราทำแค่นี้นะ สามีเราทำไม่ได้นะคะนี่ ระดับคนญี่ปุ่นนี่ถ้าจะทำอะไรนี่ต้องเปิดหนังสือเปิดคู่คู่มือเปิดตำราทุกอย่างเลยค่ะ เขาไม่มีการมาแกะมั่วซั่วแบบเรานี่นะคะ คนญี่ปุ่นเวลาเขาซื้อของมาเขาจะไม่ทิ้งใบคู่มือค่ะ จนกว่าแบบของนั้นมันจะพังเสียหาย ของซื้อมาสิบยี่สิบปีก็ยังอยู่ในกล่องอยู่กับคู่มือ เรื่องการเก็บนี่ยอมเขาจริงๆเลยค่ะ เนี่ยเราก็แค่ขันขันขันให้มันตึงแค่นี้ก็จบ ขันน็อตฝาครอบกลับไปให้มันแน่น ดูคลิปแล้วง่ายแล้วใช่ไหมคะ จบเลยทีนี้ประกอบแบตลองดู เครื่องตัวนี้ยี่ห้อเดียวกับเครื่องตัดหญ้าที่แม่ย่าซื้อให้เรานะคะ แต่เรางงมากทำไมแบตเตอรี่มันไม่ใช่รุ่นเดียวกัน เราก็คิดว่าเออแบตเตอรี่มันน่าจะใช้กันได้หมดแหละ แต่ไม่ได้ค่ะ ไอตัวเสียบอะมันคนละแบบกันเลย ต่อมาก็มาทำการใส่ น้ำมันเขาเรียกอะไรน้ำมันหล่อลื่นหรือเปล่าคะสเปรย์หล่อลื่นเลยคนทำสวนนี่ต้องมีเลยนะคะสเปรย์ตัวนี้เอาไว้แบบใส่กรรไกรตัดกิ่งบ้างใส่เครื่องตัดหญ้าใส่อะไรนิดๆหน่อยๆบ้างพอใส่แล้วก็ลื่นปลื้ดเลยค่ะ ฟังจากเสียงแล้วเสียงมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะหลังจากที่ฉีดสเปรย์เข้าไป สุดท้ายก็แกะออกเก็บใส่กล่องคืนเจ้าของค่ะใช้เวลาทำไม่ถึงห้านาทีเลยนะคะนี่หนึ่งวันพันกว่าเรื่องจริงๆค่ะปวดหัวกับคนแก่จริงๆแล้วก็ไม่อยู่กันเฉยๆด้วยนะคะนี่สองสีพี่น้องแปดสิบสี่กับแปดสิบหกถ้าเป็นบ้านเราก็อยู่แต่บ้านพักผ่อนลูกหลานไม่ให้ทำอะไรแล้วนี่แปดสิบสี่ยังขึ้นหลังคาบ้านอยู่เลยค่ะเดี๋ยวปีหน้ามันจะมีบ๊วยออกปีหน้าประมาณเดือนมีนาเมษาหรือเปล่าจำไม่ได้เราจะทำคลิปเก็บบ๊วยให้ทุกคนได้ดูนะคะมันออกอยู่บนหลังคาบ้านเราเลยค่ะเรื่องของเรื่องก็คือแม่ย่าไม่ยอมตัดต้นบ๊วยนะคะให้มันเตี้ยลงต้นมันก็เลยต้องมาอยู่บนหลังคาปีหน้าถ้าบ๊วยออกแล้วเราจะบันทึกคลิปให้ดูค่ะ หมดเวลาบันทึกคลิปแล้วนะคะทุกคนเราต้องไปทำงานแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามเพจบีบาวสาวห้าวบ้านนอกเจแปนด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังรับชมกันด้วยนะคะบ๊ายบายไซโยนารา